FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงป่าเลาะนะ ไอ้ดีทำอะไรยุกลูกนะ วุ่นวุ่นแต่เช้านะฮะ
จัดตารางเรียน
วันนี้ไปชุดลูกเสือบ่
ครับ
จัดตารางเรียน มันทำยังไงจัดตารางเรียน
ฮะ ก็ จัดวิชาที่เรียนไปครับ
จัดวิชาที่มีเรียนวันนี้
ครับ
ไปให้หมดทุกวิชา
ครับ
แม่เห็นไอเดียทำตั้งนานเลยนี่
เสร็จแล้ว
เพิ่งเสร็จ
ครับ
เป็นยังไงบ้างไปโรงเรียน
ก็สนุกดีครับ
เข้ากับเพื่อนได้ไหม มีเพื่อนเยอะละ
ครับ
เพื่อนผู้หญิงมีไหม
ไม่มีเลย
ไม่มี ยังไม่มีเพื่อนผู้หญิงนะคะ มันเป็นยังไงถึงไม่มีเพื่อนผู้หญิง
หืม ไม่กล้าพูดกับเขาครับ
ไม่กล้าพูดกับเขา มันเขินบ่
ครับ
เฮ้ยมันเขินพี่น้อง <laughs> เพื่อนผู้ชายนี่มีกันเต็มห้องแล้ว
ครับ
มีเยอะแล้ว รู้จักทุกคน อาหารหน้ามาทางนี้ ปิ่นไปไหม ปิ่นหน้ามาทางนี้ เพื่อนผู้หญิงนะมันเป็นยังไง เวลาคุยกับเขา
ไม่เคยครับ
มันเขิน เขาก็อยากคุยด้วยอยู่อะ
ครับ
แต่ว่าไอเดียไม่กล้า กี่วันแล้วนะไปโรงเรียน
เด็กอาทิตย์
1 อาทิตย์แล้ว
ครับ
ตื่นแต่เช้านะพี่น้อง จากเคยตื่น7 โมงนะ ก็ต้องตื่นตี 5:30นะ ตื่นเองลุกเอง อาบน้ำ ป้ายชื่อนี่ทำไมไม่เอาออกอะ กกตูมนี่ลูก
อืม เอาเราจะไปใหม่เรายังไม่ได้
เดี๋ยวครูจัดให้ใช่ไหม
ครับ
ก็ยังไปเรียนลูกเสือนะคะ เพราะว่ายังอยู่ชั้นม.3 เนาะ
มสี่
กินข้าวแล้วลูกเป็นยังไง ไปโรงอาหารกับข้าวราคาถูกดีไหม
นะ ถูกครับถูกทุกอย่างเลย
ถูกทุกอย่าง น้ำขวดละเท่าไหร่
ขวดละ5 บาทครับ
ขวดละ5 บาท กับข้าว
25
25 ราดเลยใช่ไหม
ครับ
เหมือนผัดกะเพราพวกนี้ใช่ไหม
ครับทุกเมนู 25 บาท
ทุกเมนู 25 บาท มีไข่ดาวไหม
อืม
มีไข่ดาวด้วย ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ก็มี
เนื้อไก่หมู
ครับ
ก็25 ขนม
ขนมอยู่แถวสหกรณ์ก็ปกติเลย
ราคาเหมือนบ้านเรา
ห้า 5 บาท10 บาทใช่
5 บาท 10 บาท 20 บาทก็มี 60 บาทพอไหม
พอครับ
ซื้ออะไรบ้าง 60 บาท
ซื้อกับข้าวก็น้ำแล้วก็ขนมครับ
ซื้อกับข้าวน้ำแล้วก็ขนมเนาะ พร้อมหรือยังทีนี้
พอครับ
พ่อยังไม่ตื่นนะพ่อนะ
อืม ยาซื้อไปก่อน
อ้าวจัดใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ก็นะคะ ไปโรงเรียนที่ใหม่เนาะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนเวลาตื่นนะคะพี่น้อง จากเคยตื่น 7 โมงนะต้องตื่นตี 5:30นะ ลงมาอาบน้ำอาบท่านะ แต่งตัว ไปโรงเรียนเนาะ ก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ของตัวเองที่ต้องทำ เอาใส่เสื้อแขนยาวเข้าไปลูก เดี๋ยวมันดำ เอาใส่ใส่
ไม่ใส่
ฮะ
ใส่
ไม่ได้ใส่
ครับ
ไม่ได้ใส่
ใส่
มันร้อนเอาไปใส่ตะกร้า เขาบอกว่าใส่นะพี่น้องนะ วันนี้ก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะ เราก็จะขึ้นไป ยกร่องปลูกมันนะ แล้วก็ เย็นๆนะ ก็จะเก็บ ก้อนยางเนาะ ยางก้อนก้นถ้วย พร้อมแล้วไปโรงเรียนกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปส่งไอเดียเนาะ แล้วก็ไป ดูกับกงกับข้าวนะ ทำกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงนะ จะได้ไม่ต้องลงมาเนาะ คลิปนี้สั้นๆก็แล้วกันพี่น้อง พบกันใหม่ กับอากาศที่อบอ้าว โอ้ยฝนก็น่าจะตกเนาะ ตกลงมาแล้วก็ไม่ซ้ำนะ น่าจะซ้ำๆลงมา ให้มันชุ่มฉ่ำนะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากมาให้กำลังใจด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ